สวัสดีครับ คลิปที่แล้วเราพูดถึงการพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และความอดทน ซึ่งมีผลต่อความเจริญก้าวหน้าในชีวิตเรา คลิปนี้เราก็มาต่อกันอีกสองข้อ นั่นก็คือข้อแรก รู้จักเปิดใจ รับฟังความคิดเห็นข้อติติงคำตำหนิ หรือทัศนคติที่แตกต่าง การเปิดใจน้อมรับฟังมุมมองอื่นๆ ที่แตกต่าง จะทำให้เราเห็นสิ่งที่แตกต่าง จากที่เราเคยเห็นเคยรับรู้ นั่นจะทำให้เราหูตากว้างไกล เพราะโลกนี้มันกว้าง เราจึงต้องเปิดมุมมองแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ข้อที่สอง เข้าหากูรู ผู้รู้ ผู้มีประสบการณ์ คือบุคคลที่เราต้องแสวงหา และต้องเข้าไปคอนเน็กกับเขา เงี่ยหูฟังในสิ่งที่เขาพูด จดจำในประเด็นที่เขาชี้แนะ และ educate ประสบการณ์ที่เขาเล่าให้ฟัง แล้วนำมาปรับใช้กับตัวเรา กูรูมีทั้งคนที่ประสบความสำเร็จ และคนที่ล้มเหลว ประสบการณ์ทั้งสองอย่างล้วนมีคุณค่าให้เราเรียนรู้ เพื่อนำมาปรับปรุงชีวิตเราให้เจริญรุ่งเรือง